โชว์ เฟซบุ๊กของพี่สมชายแสวงการ
ครับ
นะครับ ทำไมอุ๊งอิ๊งใช้งบไปอังกฤษอุ๊งอิ๊งคือนายกนะฮะ แหมพี่สมชายนี่ทำไมอุ๊งอิ๊ง
<chuckles> ครับ
ทำไมนายกก็ได้คือให้เกียรติท่านหน่อยใช่ไหมทำไมอุ๊งอิ๊งใช้งบไปอังกฤษโมนาโกคือฝรั่งเศสด้วยฮะ
หน่วยอุ้งอิง
ไม่มีพบนายกอังกฤษ ผู้นำต่างประเทศ ไม่ให้นักข่าวทีวีหนังสือพิมพ์ตามไปทำข่าว ภารกิจการเยือนต่างประเทศ ผิดปกติไหมปปช.สตง.ตรวจสอบ ภารกิจจริง ใส่เครื่องหมายคำถาม ภารกิจจริงไหม
อืมอืม
ส่วนตัวหรือส่วนรวม
อืม เออเออทำไมอ่ะ เออแปลกนะไม่ให้นักข่าวไปนะฮะ ไม่ให้นักข่าวตามไปด้วย
ใช่ คือคนเป็นนายกไปเยือนต่างประเทศ เอ้ยประเทศคุณรัฐบาลคุณเนี่ย
ใช่ อืมอืม
ไม่จัดใครมาต้อนรับเลยโอเคอาจจะไม่ได้เอานายกมานายกคุณอาจจะไม่ว่าง
อืมอืม
ทำเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหม เอ้ยแต่คุณก็ต้องมี ระดับรัฐมนตรีไหมหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีไหม
อืมอืม
มาต้อนรับหน่อย
อืม
ใช่ไหม ทำไมแบบไปแบบโอ้โหนี่ไปแบบส่วนตัวเลยเหรอฮะ ไปส่วนตัวใช่ไหม แล้วจริงๆนายกบอกว่าจะไปโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยเนี่ย
อืมใช่
ใช่ไหม ทำไมไม่เอานักข่าวไปเลยอ่ะ
เออ
หรือว่าเอาประหยัดงบไง นักข่าวไปเดี๋ยวรัฐบาลต้องดูแลใช่ไหม หรือยังไงฮะอันนี้พี่สมชายเขาโพสต์ถามนะเขาโพสต์ถามว่ามันผิดปกติไหม
อืม
นะครับ และเรื่องนี้นะฮะ ความจริงก่อนหน้านั้นเราก็ทราบท่านผู้ชมฮะว่าทางรัฐบาล โดยคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเขาได้ประชุมกัน แล้วก็ ในวันนั้นนะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็นึกว่าจะมีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจนะหลายๆเรื่อง ที่เป็นมือเป็นไม้เป็นอาวุธ ในการประคับประคองภาวะเศรษฐกิจไทยช่วยผู้ประกอบการรับศึกนอกบ้านอย่างศึกจากทรัมป์ประเทศสหรัฐ ความจริงมีเรื่องเดียวฮะ
คือ
ทบทวนการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 เรื่องเดียวจริงๆนะ
อืม เรื่องเดียวเลยเหรอ
แต่การประชุมเนี่ยเป็นการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ใช่ไหมฮะ เป็นการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืมอืม
ซึ่ง เป็นการประชุมครั้งที่2นะฮะ การประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนั่งกันเนี่ยโอ้โหหลายหัวเลยหัวงอกหัวดำเนี่ย
อืม
แถลงเนี่ย เท่าที่ผมฟังเนี่ยมีเรื่องเดียวจริงๆนะ แล้วคุณไม่มีเรื่องอื่นเลยเหรอวะ
อืม
เฮ้ยมันอย่างนั้นคุณอย่าใช้ชื่อว่าคณะกรรมการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยประชุมคณะกรรมการทบทวนหรือไม่สำหรับการแจกเงินดิจิทัลเฟส
<laughs>
3ดีกว่าไหม
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะคุณแถลงว่ามีเรื่องเดียวจริงๆนะ
อืม
แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่ง นะเมื่อรัฐบาลทบทวน ไม่แจกเงินเฟส 3ในตอนนี้แต่ว่า รัฐมนตรีหลายคนก็บอกว่าไม่ได้ยกเลิกนะ
ครับ
ยังมีต่อนะครับเรื่องนี้ความจริงแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะฮะ ปลายเดือนเมษายน คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ อดีตสสประชาธิปัตย์นะครับคุณสมชายแสวงการด้วยพี่สมชายนี่แหละฮะ อดีตสว อาจารย์เจตโทนวนิกนะครับแล้วก็ทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือ เคยยื่นเรื่องต่อปปช.ขอให้ตรวจสอบการกระทำผิดฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 68 โดยตรวจสอบพบว่ามีการตัดลดงบ 35,000 ล้านที่เดิมเนี่ยจะจัดเอาไว้สำหรับการชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ 5 แห่ง ปรากฏว่า เงินที่เตรียมเอาไว้ให้สำหรับแบงก์ของรัฐเนี่ยแบงก์กรุงไทยแบงก์ออมสินพวกนี้เอาไว้ชำระหนี้คุณเอาเงินก้อนนั้น35,000นะครับไปใช้โครงการแจกเงิน
อืม อืม
10,000 บาท นะครับรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 144 เขียนไว้ชัดเป๊ะ เป็นบทบัญญัติสำคัญที่มุ่งป้องกันการใช้อำนาจโดยมิชอบของสส และวุฒิสภาสวในกระบวนการพิจารณางบประมาณของรัฐสาระสำคัญของมาตรานี้ก็คือห้ามการแปรยติเพิ่มลดงบประมาณสสและสวไม่มีอำนาจในการเสนอหรือแปรยติในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เสนอโดยฝ่ายบริหารห้ามการกระทำที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนห้ามมิให้สสสวหรือกรรมาธิการกระทำการใดๆที่อาจทำให้ตนเองหรือผู้อื่นมีส่วนในการใช้งบซึ่งรวมถึงการแปรยติที่อาจนำไปสู่ผลประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้องบทลงโทษรุนแรงฮะถ้ามีการฝ่าฝืนมาตรานี้คือ 144 และ3รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญสมาชิกผู้นั้นจะสิ้นสุดสมาชิกภาพทันทีและอาจถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งรวมถึงต้องชดใช้เงินคืนแก่รัฐพร้อมดอกเบี้ยภายใน 20 ปีความผิดนี้จะครอบคลุมตั้งแต่ครม.ชุดของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ แยกเป็น2ประเด็นการใช้งบ ที่ผิด และก็มีโอกาสเข้าไปใช้งบประมาณไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมรวมไปถึงสสสวชุดปัจจุบันที่โหวตตอนนั้นเกือบ600 คนนะฮะคืออาจจะซวย ทั้งสภาฮะ
อืม
นี่ครับถ้า ศาลรัฐธรรมนูญฟันว่าผิดจริง ใครเกี่ยวข้องนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะ เรียบร้อยเลย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงที่ซ่อนอยู่คุณ
อืม
เอางบประมาณที่เตรียมเอาไว้ให้ นะ จ่ายหนี้สำหรับแบงก์ของรัฐ 35,000 คุณเอาไปแจกเงิน แจก 10,000 นะฮะ
อืม
เอาตรงนั้น 35,000 เอาตรงนู้นเอาตรงนี้นะฮะ แล้วคุณแจกไปแล้ว2งวด
อืม
อันนี้ถ้าดูตามมาตรา144เนี่ย โอ้โหน่าเสียวไส้นะฮะ อันนี้น่าเสียวไส้
อืม
อันนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบ
แต่
นะฮะ
ตอนนั้นนะที่ริเริ่มโครงการแจกเงินเนี่ยคำถามหนึ่งที่ถูกถามเยอะก็คือคุณเอาเงินจากไหน
ใช่
เอาเงินจากตรงไหนมาใช่ไหม
ใช่ โอ้โหเห็นไหมฮะ
ตอนนั้นก็ตอบไม่ชัดเจนกันนะ นี่ ท่านผู้ชมว่าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องของงบประมาณนะครับ มีการไปสำรวจมานะครับที่จังหวัดนครพนม มีสิ่งปลูกสร้างอยู่4โครงการของรัฐ ที่สร้างมาแล้วปรากฏว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์โภคผลอะไรเลยแล้วทั้ง4 โครงการนี้ทำให้เราเสียเงินไปเกือบ200
อืม
ล้านบาท นะฮะผ่านมาประมาณ10 กว่าปีไม่ได้ใช้ประโยชน์ถูกทิ้งร้าง
อืม
ชาวจังหวัดนครพนมเห็นแล้วก็ได้แต่ คับข้องใจเกิดคำถามว่าแล้วจะสร้างขึ้นมาทำไมด้วยงบประมาณมากมายขนาดนี้โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับนี่นะฮะ4โครงการนี้นะครับ ก็คือ โครงการก่อสร้างศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยกลุ่มพื้นที่3โครงการนี้สร้างด้วยงบประมาณ60 ล้านบาท อยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลนาแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2554 สุดท้ายแล้วไม่ได้ใช้งานนะถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ นี่นะศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยโครงการที่2โครงการก่อสร้างอาคาร1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของอบจ.นครพนมก่อสร้างที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมเมื่อปี 2555 ใช้งบประมาณก่อสร้างมากกว่า30 ล้านบาท ต้องการให้เป็นศูนย์จัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าโอท็อปของชุมชน นี่นะฮะรวมถึงกิจกรรมต่างๆเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชนในพื้นที่นครพนม แต่ทุกวันนี้อาคารหลังนี้ที่มีขนาดใหญ่สร้างแบบทรงไทยนะฮะเป็นอาคารยกสูงครึ่งปูนครึ่งไม้สวยงามอลังการ ถูกปล่อยทิ้งไม่มีการใช้งานมา10 กว่าปีแล้วครับ
อืมอืม
โอ้โหจนชำรุดทรุดโทรมนี่นะฮะไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบตัวอาคารก็เริ่มผุพังแล้ว
อืม
ซ่อมแซมก็ยากแล้ว นี่อาคารนี้สวยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โครงการที่3โครงการค่ายลูกเสือโลกมีการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมรวมถึงอาคารอำนวยการค่ายลูกเสือมีห้องน้ำมาตรฐานมีอาคารอเนกประสงค์ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง50 กว่าล้านบาทอยู่ในความดูแลของจังหวัดนครพนมสร้างมาเมื่อปี 2555 สุดท้ายปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์โภคผลอะไรเลย และโครงการที่ 4 โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลของอบจ.นครพนม สร้างด้วยงบประมาณมากกว่า 50 ล้านบาท ในพื้นที่ตำบลหนองฮีอำเภอ ปลาปากจังหวัดนครพนมนี่นะฮะดำเนินการมาตั้งแต่ปี 57 สุดท้ายแล้วก็ ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ไม่ได้ใช้งานไม่คุ้มค่ากับงบประมาณ 4 โครงการนี้มีมูลค่าความเสียหายเกือบ 200 ล้านบาท
อืมอืม
นี่แล้วเขาให้ข้อสังเกตนะครับว่าแม้บางโครงการจะมีการตรวจสอบเอาผิดจากองค์กรอิสระปปช.รวมถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็อีกหลายหน่วยงานแต่ก็ยังถูกแช่แข็งไม่ชัดกับแนวทางเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง บางโครงการเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้มีการดำเนินการตรวจสอบ เอาผิดฐานความผิดละเมิดและเอาผิดทางอาญากับเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้มีอำนาจเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างอาคาร1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของอบจ.นครพนมใช้งบประมาณมากกว่า30ล้านบาท แล้วก็ค่ายลูกเสือโลกใช้งบประมาณมากกว่า50ล้านบาท นี่นะฮะทั้งสองโครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้กับสตง.นครพนม
อ่า
แต่ไม่มีความคืบหน้าชัดเจนในการตรวจสอบเอาผิดกับทางเจ้าหน้าที่
อืม
เดี๋ยวนะฮะ ก็ท่านผู้ชมดูแล้วกัน4โครงการนี้เนี่ยก็คิดง่ายๆสัก200ล้านบาท
อืม
200ล้านบาทสร้างขึ้นมาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ถูกทิ้งร้างเอาไว้ทิ้งจนมันเกือบจะพังแล้วก็มี
ใช่ ถูกต้อง
โอ้โห
เนี่ยลองขุดคุยดูฮะต้องเจออะไรที่มันน่าสงสัยแน่นอนใช่ไหม เอางบไปใช้แล้วอ่ะเนี่ยแล้วทำไมถูกทิ้งร้างนะฮะ
นี่
ทำไมช่างรับเหมาทิ้งไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
นี่ฮะ แต่ว่าช่วงนี้สตง.ก็อาจจะทำงานยากหน่อย จะไปตรวจสอบใครเนี่ย
เออ
เขาพอลงไปตรวจสอบปุ๊บเขาก็ถามบอกอ่ะแล้วทีมึงอะ
ใช่ จริงนะเข้าทางคนพวกนี้เลยนะ
ทำงานยากนะ ใช่
ดันเป็นสตง.ซะด้วย โอ้โหบ้านเมืองเรานี่มัน แย่เลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวดีๆมาบอกนะเดี๋ยวจะช่วยรัฐบาลทำงานบ้างนะครับชุดของ คุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีซึ่งเป็นชุดที่ดูแลเรื่องของการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเขากำลังควานหานายแบบและนางแบบนะไปเป็นสุดยอดซุปเปอร์โมเดลของโลกเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ